สวัสดีครับ ผมแม็กจาก MOM2BABYSHOP นะครับ วันนี้เราจะมาสาธิตการใส่คาร์ซีทที่รถนะครับ โดยวันนี้เราจะมาใส่อยู่ในช่วงกรุ๊ป0นะครับ หรือเด็กแรกเกิดจนถึงอายุ 4 ปีครับ เดี๋ยวเรามาดูตรงนี้กันเลยนะครับ นี่ครับ เป็นกรุ๊ป0นะครับ เด็กแรกเกิดอายุไม่เกิน 4 ปี หรือน้ำหนักไม่เกิน 13 กิโลกรัมนะครับ เราจะมาดูว่าวันนี้เราจะมาใส่ยังไงกันนะครับ โอเค เดี๋ยวขั้นแรกผมขออนุญาตดึง ขั้นแรกนะครับ เราจะดึงสายเข็มขัดออกมาให้สุดนะครับ โอเค ทีนี้เรามาดูขั้นตอนนะครับ ขั้นตอนแรก เรามาดูในรูปกันนะครับ ผมจะอธิบายประกอบไปด้วยนะครับ ในรูปนะครับ สายด้านล่างนี้ก็คือจะโยงเข้าไปในช่องด้านล่างตรงนี้นะครับ จะมีลูกศรชี้บอกนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะทำกันเลย ขั้นต่อไปก็คือ เราสายพาดมาตรงนี้นะครับ นี่ครับ ครับรุ่นนี้นะครับก็จะมีบอกว่านะครับในกรุ๊ป0นะครับ เราจะคาดเข็มขัด ไม่ว่าจะติดตั้งคาร์ซีทฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวานะครับ เราจะดึงสายด้านบนนะครับ พาดผ่านตัวด้านช่องด้านบนเข้ามานะครับ แล้วก็ตรงนี้ปล่อยว่างไว้นะครับ โอเค แล้วก็ดึงสาย belt ให้ตึงครับ หากท่านใดสนใจคาร์ซีทนะครับ ตัวนี้นะครับ ติดต่อได้ทาง Facebook นะครับ MOM2BABYSHOP นะครับ หรือโทร 083-966-9605 ครับ ขอบคุณครับ